วันนี้พบกับผมในช่อง No$sy ที วี นะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องน้ำขิงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
พูดดังๆอีกเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา
ใช่
เล่นเกม อาร์ วี กับมันนะ แบกมันอีก หรือว่ามันแบกผม โอเคครับเข้าดันเลย อย่าเสียเวลา
ใช่ เชิญมาดิ
เออเชิญไป เอาคำเชิญไป
เชิญ ห้าห้าเหรอ
โอเค
เอาเป็นบทได้ไหม
ไม่ต้องบอทไม่ต้องเอาคนเลยสดกว่า โอเคครับมาเลย
เอามันเดิม
ขอฟาร์มหน่อย
น้องเอาตัวอมดีกว่า มีสกินเช่านะ
น้ำขิง น้องเล่น carry น้องเล่นเทลเถอะ
ไม่เอาหนูอยากดู
carry เถอะ carry เถอะ
ไม่เอาหนูชอบ
เอาตัวที่กระชับหน่อย
ตอนนี้หนูภูมิใจมากเลยเด็กเมื่อปีก่อนอะมันอมหนูพี่จำได้ไหม
ไม่ต้อง เพิ่งมาปีนี้เชื่อพี่เถอะ
ไม่ไม่ ไม่เป็นไร
เปลี่ยนเถอะ
อยากลองเล่นอะ
อ๋อ
มือใหม่หัดเล่นนะครับ
ทำไมไม่มีใครเอา assassin เลยอ่ะ
เอสเซนคืออะไรหรอ พี่อยู่ไหนอ่ะพี่
มีแต่ฟาร์มปลา
พี่อยู่ไหนหรอนั่นไง หนูเวทคนเดียวเหรอ
อืมใช่
พี่น้อง พี่นั่นเร็วมันตัวนึงแล้วนะ
เล่น ต้อง ต้องเล่นบัตเตอร์ไฟอีกโอ้โห บัตเตอร์ไฟก็เล่นไม่เก่งอ่ะ
มันน้อง น้อย
เดี๋ยวด่านนี้สักด่านเดี๋ยวค่อยไปลงแรงกันนะ
จริงเหรอ
มีน้าขอเล่น
ตรงลิง
carry ล่ะน้องเล่นวีร่านะ
ไม่เอาอ่ะ
โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
หนูจะเล่นในนู้นต่อ
ก็ตัดก่อนตอนเข้าด่าน
เดี๋ยวเปิดใหม่เลยเปิดในนู้นเลย
โอเคครับตอนนี้เรามาแล้วนะ
พี่เดี๋ยวหนูไปเล่นกลางเลนเลนล่างยิงนะ
ใช่ปะ ก็ไปดิ รอฟาร์มก่อน เดี๋ยวรอฟาร์มก่อน
น้องน่ารักจังเลยเหรอ ไม่รู้ว่าน้องน่ารักขนาดนี้
มาดิ มาดิครับเดี๋ยวปิดเสียงนิดนึง
ทำไมครับมันลอยเว้น
ต้นเกมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะบัสแต่ว่า ปลายเกมของผมเนี่ยสำหรับปลายเกมเท่านั้นแหละ อ่ากลางเกมแบบกลางเกมมันแหละไม่ใช่ปลาย
โอ้ อืมอืม
โอเคนะ เปลี่ยนเลือดเป็นเกราะ
กดไลค์เลย
โอเคน้องกดไลค์ก็กดไลค์เลย
ไอ้เจ้างูคองหนูเกลียดมัน
ระวังลิงตีหลังอ่ะ
หนูอยู่ในที่ไหนอ่ะ
<laughs> ถ้าพี่เล่นลิงแล้วน้องมีสิทธิ์ตายมากนะ
ใช่
ตลบตีหลังแต่ว่าตอนนี้ผมกำลัง พยายามเล่นสะสมเงินซื้อลิงอยู่
ทำไมน้องตีไม่แรงเลย
เอ้ยอย่าไปจริงอย่าแย่งฟาร์มนี่
ไม่
อย่าแย่งฟาร์มนี่น้อง
เราต้องการตัวนี้เย้ได้
น้อง อย่าแย่งฟาร์ม
เราเล่นไงเปรตเนี่ย
โอ้แย่งฟาร์ม
ยิงสามต้น
แย่งฟาร์มก็แพ้ไปเถอะ
นี่อะไรอ่ะพี่
แพ้นะ แย่งฟาร์มพี่บอกไว้เลยแพ้นะ
อุ้ย
ตายแล้ว
เก่งจังเลยอะวิล่า หนูจะอมมัน
จะอมทำไม
หนูอมไม่ได้เคลื่อนที่หนูก็ยังไม่ได้เลย
อย่าแย่งฟาร์มอีกนะ
หนูไม่เอาตัวนั้นหรอกหนูสู้ไม่ไหว หนูจะไปตรงกลาง น้องน่ารักจังเลยเดินหน้าตุ้มเต็มตุ้มเต็มเลยอะพี่ ไม่ชอบอะมันเดินตุ้มเต็มตุ้มเต็ม
โอ้โห เสือกแย่งฟาร์มเฉย
หนูไม่ฆ่าสักตัว ตายก็ไม่ตาย อุ้ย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 น้องอมน้องอมแล้วเหรอ น้องน่ารักจังเลยเวลาอมอ่ะพี่เลยแล้ว น้องน่ารักอ่ะ อ๋อหนูฆ่าไม่ได้สักตัวนึง เพื่อน โอ๊ยมาทำร้ายหนู
ย้อนแย่งฟาร์มอีก
นี่แน่ เลื่อนเข้าวงเลยเนี่ย
เชี่ยเสือกแย่งฟาร์ม
มันชอบก่อนหนูหนูเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยอะเพิ่งหัดเล่นนะคะทุกคนไม่ใช่เล่นเป็นแล้วนะคะ
เล่นเป็นกันไหมวะ
หนูเกลียดอะไอ้แม่น่ะพี่พี่พี่ไปฆ่าไอ้นู้นก่อนสิ
เกลียดจังเกลียดจังออกมาออกออกมา
มันจะไปฆ่าอีตัวนั้นให้ได้ก่อนอะ
แย่งฟาร์ม แล้วตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
น้อย
เดี๋ยวแป๊บนึง บัตเตอร์ฟลาย
พี่เมื่อกี้หนูอมคนด้วยอ่ะ
โอเค
อมคนน่ารัก น้องก็น่ารัก
อืมอืมอืมโอ้ย โอ้ยสตันแล้วสตันแล้วสตัน
พี่อยู่ไหน
มาหนึ่งหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสองนี่เฮ้ย
น้องตอน
เวน เวน ไอเวนเอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวไปแล้ว เราก็ใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยนี่นะ
โอ้ย
อ๋อน้องเป๊แน่คราวนี้อื้ออื้ออื้อ
ใช่ก็ไม่เป็นมัน support มันช่วยเพื่อนเข้าใจไหม
โอเคพัตเตอร์โฟนเหรอช่วยเหรอ หนูจะช่วยพี่น็อตเอง
ไม่ต้องมาช่วยเลย
พี่พี่น็อตใช้ตัวอะไรเหรอ
หนักจังนะน้องนะ
พี่หนูกำลังไป พี่น็อตใช่ไหมกำลังกลับอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
หนูจะอมเพื่อน
สุดสุดยอด
อมเพื่อนแล้วพี่หนูอมเพื่อน
ตีของ
หนูแกล้งเพื่อนอะ
มาตีลิงก้าล่างเร็ว
อะไรเหรอ
มาตีลิงก้าล่าง น้องไปล่างน้องล่อมันไว้ ไม่มีใครไปเลยหมดเลย
ไปเร็วเพื่อนไปเร็ว
ล่อมัน ล่อไว้ล่อไว้ ล่อเอาไว้ อันไหน ไอ้ลิงมา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เจ้าวูข้องมึงตายแน่
จะหนี มาหนีมาหนี
มันอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้วีร่าก็เสือกมา ก็แล้วแต่มันเนี่ยมา
อืมตายไป
มาก็มาสิ อย่าแย่งฟาร์มนี่อย่าไป
ไม่แย่งหรอก ไม่เคยแย่งความไป
ไปช่วยช่วยคนเล่นบนดีกว่าไป
จะเอาปุ๊บ
ปุ๊บไปช่วยเล่นบนดีกว่า
ไปหนูไปด้วย
โอ้โหเสือก เล่นกลางก่อนน้องเล่นกลางก่อนมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาเลย
จะหนีไปไหน กลับมาหาตัวก่อน กลับมาหาน้องก่อนน้องน่ารัก อย่าไปจากอย่าไกลจากน้องเลยน้องน่ารักมากน้องไม่ดื้อไม่ซนด้วยนะ
อืม ไอสัตว์ไม่ได้ไม่ไม่
อืม
ไม่โอ้โห
หนูขอ พี่พี่มาเอาความตัวนี้ดิ มังกรอ่ะหนูกำลังตีอยู่นะ ถ้าไม่อยากเสียฟาร์มก็มาเอา
โอ้ย เบื่อจัง
มาเร็ว
เบื่อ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  เบื่อไปหน่อย
หนูอยากจะอมคนอื่นจังเลยนะ
เดี๋ยวมา
ตีไม่ค่อยแรงเลยน้องอ่ะน่าเห็นดูจังเลยนะ
ทำไมไม่ไปมุนบ้างวะ มาไอยอนก็มาชิมฟาร์มเดี๋ยวได้ จริงฟาร์มนี่
อ้าวสวัสดีพี่ อ๋อพี่เวลาพี่เลือดลดอะบางทีอะใช่ไหม
อืม ขอบใจมากขอบใจมากสัตว์อืม สัตว์อ๋อจริงละ
มัน ไม่ตายแน่อะ
อืมอืม
อืมพี่พี่ได้
พี่แนะนำว่าน้องอย่าแย่งเหอะ
ใช่เพราะหนูทำไม่ได้หรอก
กันกลางกันกันบนไว้น้อง กันบนไว้กันบนไว้
นี่เนี่ย กลับมามึงกลับมาก่อนไอ้ลูกบอลมึงอย่าไปที่ป้อม เกือ
เอ้ยจะเข้าไปในป้อมทำไม
เมื่อกี้มันหลุดอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลุดไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกหลุดหลุดไม่เป็นไรหลุดลิงลิงฝ่ายนู้นทีนี้ กา
เอาตัดคลิปก่อนแป๊บนึงนะ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ขอตัดคลิปก่อน
โอ้ยโอ้ยดันดันดันเหรอดันเหรอครับดันเหรอครับ
โอ๊ยเจ็บจังวะ
ดันมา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 เลยครับมา
หนูฆ่าไม่ได้สักตัวหนึ่ง
มาเลยครับมาเลยครับมามาเลยครับ มาเลยครับ
แต่ว่ายังไงหนูก็ช่วยเหลือคนได้นะพี่เนาะ นั่นดิ
ก็ไม่เป็นไรช่วยเหลือคุณได้ช่วยเหลือแต่อย่าจริงฟันอย่ากะ ไอ้ย้อนอย่า อืม โอ้โหไอ้ย้อนเนี่ย
หนูน่ารักไหม ฮะหนูน่ารัก
แย่งฟาร์มนะแย่งฟาร์มอีกนะมึง
ไอ้นี่มันชอบเปลี่ยนความเพื่องอ่ะ
อืม ไม่
หนูจะอมมัน
แย่งฟาร์มเพื่อ
หนูจะอมมันแล้วก็พามันไปตั้งเตียนนี่เนี่ยถึงแล้ว
คลีขึ้น พันกว่าแล้ว
หนูเกลียดมันนะพี่แล้วก็หนูอมมันอ่ะ
มาดันป้อมหน่อยน้อง
ครับหนูกำลังไปครับ
ไปเลยไปเลย
พี่โจมตีตัวเองเหรอ เหมือนพี่โจมตีตัวเองเลยวะ หนูมีชุบชีวิตนะยะ
อืมเห็นไหม
อะฆ่าได้เหรอพี่
ไหล
หนูฆ่าได้เมื่อ
ฆ่าได้ก็
เมื่อไหร่อ่ะ ฆ่าได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็เมื่อนั้นไง
อืมกดไลค์ให้ทีหนึ่ง
เมื่อไหร่อ่ะ โอ้ยระวัง
เจ้างูข้อง นี่เนี่ยเรากินมันได้นะ เมียวรีบดีก่อนเนาะ
อืมสัตว์
อ๋อ
ตาย
พี่ช่วยหนูด้วยมังกรมันฆ่าหนู หนูเฮ้ยนะ
อืมตาย กลับไป
เห็นไหมหนูตัวอ้วนไหม หนูน่ารักไหม
เห็นนี่ ไอเวนหาเรื่อง
เลยนั้นหาเรื่องพี่
เสือกชิงฟาร์มอีก
ได้เดี๋ยวหนูฆ่ามันเอง
อืมโอเคขอบใจมาก
หนูฆ่าไม่ได้หรอก หนูมันอ้วน
อ่ะ
หนูอ้วนเกิน หนูน่ารักเนาะแต่ว่าเนาะ
เห็นไหม ตอนปลายเกมเนี่ยมามานี่ครับ
แป๊บนึงนะบักเจ็บจังเลย หนูชอบน้องมันน้องน่ารักจังเลยขอดูได้ชอบนะแต่ว่าพี่ ไปเรียนกลางดีกว่า เพื่อนมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเราเองเอง กับเออกับ
รวมเลนกลางหน่อย
กับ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 
จะกลับไปทำไม
ให้เพื่อนกลับมาให้มันปลอดภัย
ว้า
จะกวนเพื่อน
มาดิมาดิ
ขอไว้เลย ยอดเยี่ยม อ้าวพี่ พี่พอพี่ตายอ่ะ
ดันเลยดิดันดิ ดันป้อมดิได้ลงแรงอีก
ฮะน้องมันยังไม่บอก
โอ้ยสัตว์
โอ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ล้วง ล้วงถึงในป้อมเลย
หนีก่อนหนีก่อนขอหนีแป๊บ
ฮะจะหนีไปทำไม
หนูน่ารักเปล่า
ไม่เป็นไรช่วยเสีย ค่าสิบเอ็ดช่วยเสีย
ช่วยหกเลยนะ
โอ้ ไอสัตว์
พี่หนูช่วยหกเลยนะ
ต่อยมาต่อยมาอย่าเข้าไป
ถอยแล้ว
พี่ไม่เข้าไปน้องอย่าเข้า จำไว้ มาน้องเดินกลางหน่อย
งับ
มาเร็ว
ไปเพื่อนออกมา ไม่ใช่เพื่อนถอยออกมาแล้วก็ช่วย
อ่า ทำไม ทำไมไม่มีกับใครเข้าช่วยไฟเข้า
อย่าเข้าป้อมไม่อยากเข้าป้อมเข้าไปทำไม
เฮ้ย เห็นไหม โอ้โห
มันเข้าไปเฉยอ่ะพี่ดูดิ อีไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะพี่เนาะแต่ว่าเราฆ่ามากกว่ามันอีกนะ
กล้ามากกว่ามันมันก็เล่นไงอ่ะพอเราตายหมดมันก็ฉวยโอกาสนี่
ใช่เสียตา มันไปวีล่า
ทำไม น้องเอาแบบนี้
คืออะไรคะ
เราไป ล้วงเรารวมตัวกันล้วงดีกว่า
ใช่พี่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองคุมวน ถอยถอยทำไม รวมกลุ่ม น้องน่ารักจังเลยเนี่ยฉันชอบอ่ะ
มาอือ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรพี่กู
โกงอ่ะ จะเข้าไปทำไมน้อง
นี่เด็กมันสู้ไม่ได้
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บัตเตอร์บัตเตอร์ฟลายตัวเดียวก็สู้ไม่ได้
พี่เร็วเร็วฆ่ามัน
เร็วๆหน่อยนะ
หายอ่ะ พี่หายแล้ว นุก พี่ ไอโยมันกำลังเกิดแล้ว
damage มันแรงกว่าแต่
หก
ฟี่
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปไปไอโยนไปไปเลย เก่งไปไหม โอเคเราเกิดแล้วหนูเกิดแล้วพี่เกิดยังอ่ะ
เดินบนหน่อยบนหน่อย
เบอร์เหรอ
เออบนบนบน
เดี๋ยวค่อยใช้สกิลนี้ก่อน
สตันกับผมเหรอ สตันสตันสตันเหรอครับ
หนึ่งสองไปดูนะ
สตันสตัน โอ้ย
โอ้ยไปทำไมวะนี่ มันชอบกดไอ้สกิลสามอะมันสนุกอ่ะ
อืม
มันช่วยได้จิตอ่ะช่วยจิตดี พี่พี่
อย่าดันอย่าดันอย่าดันอืม
หนูจะดูไว้เนี่ย
อย่าแย่งฟาร์มนี่
หนูหนูจะหนูจะฆ่าเพื่อนหนูก่อน
ยี่แปด ฟาร์มเต็มสามสิบเตรียมน้ำบัตเตอร์ฟลาย
มักมัก พี่หนูตัวป้อมอ่ะหนูชอบอ่ะเวลา ตัวกลมอ่ะน่ารัก
ข้างล่างหน่อย
อ่ากำลังไปแค่ เพื่อนนี่ไปใช่ไหม
อ๋อเราได้ฟาร์ม เพื่อนแย่งเราก็ได้ โอ้ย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 สัตว์ หลบในป่าหลบในป่า
แม่ไปกลับดีกว่า
ไม่มีใครรู้เลยว่าบัตเตอร์ฟลายหลบในป่า ใช้วิธีสกปรกอ่ะ
หลบจริงๆอ่ะ กดไลค์ทีหนึ่งถึงหน้า
ดันเลนกลางเลยน้อง
มาไปเด้อ
มันอยู่กันต่างเลน มันอยู่กันต่างเลน
อ้าวหนูหน้าลีเหรอไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็ว
เกือบได้ เอ็ม วี พี แล้วเนี่ย เก้าสิบสองอ่ะ
แม่หนูจะหนูจะไปไปเนี่ย พี่ตัวเนี่ยไม่ไหวค่ะ
แล้วจะเข้าไปในป่าทำไม
หนูไม่เข้าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวคีทีฟคีทีมหน่อยคีทีมหน่อยคีทีม คีทีมโอ้ยสัตว์
ตรงนี้
เฮ้ยไม่มีใครมากันป้อมเลยนะ
แม่มันจะไปไหน
เนี่ย ทีมทีม
หนูเป็นลูกโป่ง
โอ้โหทีมทีมเรา ทีม
หนูจะไปที่ป้อมแล้ว
ดันกันป้อมก่อนกันป้อมโตก่อน
มาเด้ อ ไอ้ป้อมเราเลือดนิดเดียวเองไง น้องป้อมเป็นอะไรไหมจ๊ะ อะไร
โอ้โห โคตรเยอะนะน้องขิงนะ
หนูจะช่วย
ทำไมไม่ ไปดันข้าวหมด
รู้แล้ว
ได้ได้
เจ้าวีน่าเอามานี่เลยนะ ตัวนู้นนี่
คลิกขึ้นสองพันกว่า
มึงอย่าไปดีวีน่า
เลือดอ่อนนะ
กูจะเอามึง เห็นงูฟองมันไม่อยากสู้อ่ะ แต่ว่ามันต้องสู้แหละเพราะมันสู้เราก่อน เย่ ไม่เป็นไรหนูกู้เจ็บ
ได้
ถอยถอยถอย
เอาเอาโอกาสเนี้ย อืมแล้วทำไมไม่มี แกรี่ไม่ช่วยยิงเลย
ถอยถอย
ท้ออ่ะ
บอกให้ถอย
ยังไม่ห้าวอยู่อีก
เรื่องหอยอ่ะพี่ดูดิ
ยังไม่ห้าวอยู่อีก
จังอ่ะทำไมมันน่าขนาดนี้อ่ะ
ทำไมไม่ออกไปเว้น
ไม่น่าใช้ตัวนี้เลยแต่ว่าก็กู้ได้นะพี่น้อง
บอกแล้วไงให้ใช้ตัวที่ถนัด
มันตัวน่าหนูอ่ะ มันก็น่ารักเลย
โอ้ย
น้องได้แน่ นี่แน่ ลูกบอลยักษ์ อ้าวลูกบอลยักษ์ที่ไหนอ่ะ ทำอะไรทำอะไร ฉันจะอมเพื่อน หนูอ้วนมากเลยพี่ตอนเนี้ยน้องน่ารักมาก
เวนแทงว่ะ
เห็นเหรอ
ดันป้อมเลยนี่ดันดันเลยดันเลย
หนูจะอมไอ้ตัวนี้แบบนี้
คลีสามพันกว่า เดี๋ยวทดสอบดูครับฟาร์มป่า เมื่อกี้สามพันฝ่าสามพันกว่า
อมเพื่อนจังเลย
ไป
เลนบนนะพี่หนูไปเลนบนนะ เอาไปฟาร์มแป๊บนึง
น้องมาจากน้องมาเรียนบุญ
เนี่ยเราอยู่เลนบนเลย
อืมสัตว์ล้วงล้วง <laughs> ฮ่าล้วงได้แล้ว
พี่เลี้ยงตัวมาละ
เออ เออ
เก่งจังวะ
ทำไมไม่
ไม่รู้ว่าเก่งจัง
ทำไมจากขนาดนี้ย้อนย้อนโอ้โห
หนูขอกลับบ้านก่อนแป๊บ
อยาก เลือดเต็มแล้วกลับบ้านทำไม
ไม่ใช่
ช่วยย้อนอยู่ช่วยย้อนก่อน
อืมคือจะช่วยย้อน
อยู่ช่วยย้อนก่อน
ให้ให้เขาเนี่ยมาอยู่เลย
<laughs>
พาเขาไปอยู่ที่ป้อม
มาช่วยกลางหน่อยน้องอย่า
เนี่ยอยู่เนี่ย
อย่ามัวแต่อมเพื่อน
หนูอยู่นี่หนูทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย นอกจากอม ไม่กิน นำ
โอเค
หนูอมใครวะ
กอง
โอเคอม
แทงกรอสะท้อนเลย
พี่ดูดิหนูอมขีบได้ด้วยอ่ะ น้องน่ารักจังเลยโอ้ย หนูจะอมขีบต่อหนูอร่อยเหมือนมัน อร่อยเลยดูสิ พี่น้องขีบไว้ป้า
ตัวกันครับตัวกัน
ปล่อยน้องขีบ ขีบให้ดูจังเลย
สามพันกว่าคลิ
เจ็บจังอ่ะ ทำไมเขาเก็บจังวะ มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนเมื่อกี้มันอยู่ไหน โอ้มัน เงียบ
อมทำไมอ๋อ
ทีทีที
ม้วนตีนจากน้องนะ
หนูชอบอมคนอ่ะ
โอเค
ตอนนี้หนูอมสิบเอ็ดแล้วนะ
กันดันป้อมเลยไป
หนูเก่งเปล่า หนูชอบอมอ่ะ
ไม่มีใครดันป้อมเลย
หนูอมคนอื่นอ่ะ ไปเข้ามาแล้ว
อืมโอเค
หนูจะไปอมเจ้าวีล่า
กันไว้ตรงนั้นแหละ
อ้าวไปไหนอ่ะ หนูจะไปอมไอ้เจ้าเนี่ยงูทองอ่ะ น่าเลย
ดัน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 ไปสัตว์ดันดัน
เก้าสี่สิบเจ็ดเองมึงรับไป
โอเค
ดีมากพี่น้อยใช่ไหม
ขี้เกียจจะยืนลิน
หนูแพ้แน่ตอนนี้หนูไม่ได้เป็นเอ็มวี
นี่เหลือว่าอย่างนี้
พี เ
เออ
ก็เจ้าความเชียงนี้นะคะทุกคน
อ่า ไม่ต้องฟังได้ยังไงอย่าพูดอย่าพูดต้องลงใน YouTube ก็ได้
นี่ว่า
แต่เดี๋ยววิปล่อยโลกตัวกันไหนๆเนาะปุ๊บ
ครับ
รับกัน
เวลเก้า
โอเคครับ
เพิ่งทำเวลเก้าอ่ะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเป็นที่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
น้องมีได้
ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
เราอยากเล่นกันอีก
ผมไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
นะ
โอเค
บาย
บาย